บักเตา เอี่ยงของมึงนี่
เน่ นักฟุตบอลตัวจริงทีมบ้านคำพระ
คนนี้ครับ บักเข็มฉายาเข็มขาหลอก ผมบอกเลยว่าแม่งหลอกดีดีเสื้อผมป๋าคนนี้เด็ดแน่นอน
เฮ้ยเฮ้ยบักแกเฮ้ยบักแก บักแกบักแก บักแก มึงอย่าลืมไปเตะบอลน้ำกูนะบักแก
ส่วนคนที่สองครับป๋าบักเนี่ยชื่อว่าสิงห์ฉายาสิงห์ชาวไร่อึดถึกทน <laughs> ผมบอกเลยว่าแมงยืนไหวอะเก้าสิบนาที
ไปหาผู้อื่นดีกว่า บักห้านี่ตอกตะปูยังลุยเลย
คนที่สามครับป๋าบักฮานี่ชื่อว่าบักแบงฉายาจาแบงมันเป็นทหารเก่า
ครับครับ เฮ้ย อย่าเป่าที่หลัง
ผมบอกได้เลยว่าเรื่องแข็งอ่ะมันบ่เป็นสองร่องไผ่แต่อย่าไว้ใจเรื่องเสียงนกหวีดมันเด็ดขาดบักฮาเนี่ยตายเสียงนกหวีด
ฉาย ฉายเอ้ยสูบซ่ามาบ่เสียว
ส่วนคนนี้ครับป๋าบักชายสายหลอนผมบอกเลยว่ารอยยิ้มของมันเนี่ยกระชากใจเหลือเกิน
กูมาส่วนมึงไปเตะบอล
เล่นบอลนี่ยัง
โอ้ ถามอยู่ในทีมฟุตบอล คนอื่นจะบ่จ้องจับผิดทำให้เพื่อน มึงเชื่อกูเพื่อน
ภาพกูไม่ยังนี่
นี่ดิ
คนต่อมาครับป๋าผมบอกเลยว่าคนนี้เนี่ยเด็ดโดราที่นารีออโตเมติกไฮโดรลิกไฮโดรเจน
บอกเลย ถ้าขาดคนเนี่ย ทีมห้องบครบแน่ๆล่ะเพราะว่าต้องหาคนเนี่ยมันครบ
ส่วนคนสุดท้ายคนนี้ครับป๋าเฮาสิขาดมือประตูคนสำคัญบ่ได้กับที่หนึ่งอ่ะบักจอนมือหมานมันจับได้บัดครับป๋าปลาดุกปลาเข็งปลาคอปลาซิวปลาซิวอ่าวล่าสุดนี่มันไปจับปลาว่านมาได้ครับป๋า
เฮ้ยสุดยอด
คุยเอ้ยกูให้ไปหาซุ่มดีๆมากกว่านี้เอี่ยงของมึงนี่
มันบ่ดีมองได้ป๋า
โอ้โคตรแม่มึงเอ้ย